แวะมาร้านเจ๊วอพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่อยู่พะนะ บ่อยู่เลยให้น้องเอฟตำบักหุ่งให้ ว่าสิมาซื้อตำบักหุ่งนำเพิ่นครับ ไปกินสวยนี่ล่ะ ตาไปไสก่อนลูก ไปหนองหาน ไปงานศพนะครับ ไปงานศพอยู่หนองหาน ไปเผาศพนะครับ มาสิข้าวแลงหมดตัว ตอนนี้บ่าย ประมาณบ่าย 2 โมงกว่าจักหน่อยกะ เขาเจ้ากะเอาเข้าเมรุเผา บ่ต้องใส่น้ำตาลเด้อเอฟ
จ้ะ
ของลงหลายแสดงว่าเพิ่นไปตลาดมาครับพี่น้องครับ กล้วยหลาย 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 ใครอยู่ มีหลานสาวขายแทนอยู่ เอาขนมจีนอันหนึ่งนะ
จ้ะ
เมื่อใดเปิดเทอม
17 ค่ะ
วันที่ 17
เดือนหน้า
เดือนหน้า น้องเอิญนะลูก
น่าจะวันที่ 17 เหมือนพี่อิน
เออ มันสิน่าสิเฮ็ดหยัง มันคนละโรงเรียนกันเลย ของตัวทอกำปั้นเนี่ย อันนี้ไข่ลูกคือไข่หยังอะนะ
ไข่เขาอะ
ไข่เขา ไข่เขาพี่น้องครับ ไข่เขา เอาไข่เขา ไข่เขา ไข่ข้าวนะครับ วันนี้ให้หลานสาวคนสวยตำส้มตำให้กินนะครับ แต่ว่าน้องเอิญยังไม่เป็นสาวก็เลยไม่ถ่ายน้องเอิญนะครับ <laughs> บ่ต้องซีมดอก ตาตะบ่ใส่น้ำตาล เอาข้าวปุ้นให้ตาอันหนึ่ง พี่น้องครับ มาตั้งแต่โรงพยาบาลคือกัน ไปเบิ่งหลานมา ก็เลยหิวข้าว จักสิกินกับหยัง คิดพ้อกินมันกับตำบักหุ่งนะมื้อนี้ เอา ตำส้มตำ แตงโมลูกเท่าไหร่ลูก
แตงโม เราน่าจะเขียนไว้อยู่ ไปแตงโมเท่าไหร่
ไม่ใช่นี่ เราเขียนเลขไว้เนี่ย ฮะ บ่รู้ดอก จักบาทก็เลย ถามมือซื้อ ประมาณลูกละ 10 บาท 15 บาทอะพี่น้องครับ แตงโมเพิ่นครับ ผู้ใดอยากได้มาเอาครับพี่น้อง บักเอือก็งามอยู่ บักเอือมื้อนี้ก็บักเอืองามครับ กล้วยงาม กล้วยหวีเท่าไหร่ลูก
หวีละ 10
กล้วยหวีละ 10 กล้วยหวีละ 10 กล้วยหวีละ 10 อ่ะ หมู่แขนอยู่หวีละ 10 คือกันบ่
จ้ะ หวีละ 10 หมดเลย
หวีละ 10 หมด หาอันนี้กันนะ เอานี่ดีกว่า แตงไทยก็มีพี่น้องครับ ก็ถือว่าแตงไทยนี่กับบวช เอาไปบวช ใส่กะทิ ใส่น้ำตาล แซ่บหลายครับ บวช
ใส่ถุง
เอาใส่ถุงลูก ใส่ถุงให้ตา แล้วก็ข้าวขนมจีนทั้งหมดเท่าไหร่
45 บาท
45 บาท พี่น้องครับ มื้อนี้เจ๊วอก็ยังเปิดร้านขายอยู่เด้อ ถึงแม้นเพิ่นบ่อยู่ครับ เพิ่นไปธุระครับ ไปฌาปนกิจศพอยู่หนองหานหมดละ เป็นพี่น้องกันญาติกันมั้ง เดี๋ยว ตานับเงินพ่อบ่ 45 บาท เอา วันนี้ตังค์หน่อยอยู่นี่ อยู่นี่ อ๋อ นี่ลูก
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย น้องอีฟ บ๊ายบายจ้า น้องอีฟคนสวยไปแล้ว